ดอกเดียวห้าร้อยสิบหก
완 전 멋있어요.
ขอสิบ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 ดอกนี้ขอสิบสวยสิบมาคูณยี่สิบเอ็ดสองพันหกร้อยแปดสิบแปด
너무 운이 좋아 요. 진짜 행운이에요.
แล้วขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าวันนี้เราพกมาเพียงแค่หนึ่งร้อยเท่านั้น แล้วมันหวดมาดอกนี้โฮมรันเลย สวยดิ โอ้โห รางวัล super mega สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เอยโยก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพิทักษ์นักปั่นทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เรากลับไอเสือกันอีกเช่นเคยกับซูเปอร์กอปไดรกันอีกแล้วนะไม่รู้นะ แล้วบอกเลยว่าวันนี้เราพกมาเพียงแค่หนึ่งร้อยเท่านั้น บอกเลยว่า เล่นให้แบบทางบ้านเล่นตามกันได้ดีกว่านะไม่รู้นะ วันนี้ได้ใส่ไปแค่หนึ่งร้อยโอ้โหบอกเลยว่าหนึ่งร้อยก็เสียวได้แล้วไปกันก่อนที่ bet สองแล้วกันนะวันนี้อ่ะเริ่มต้นที่ bet สองยังไงโอ้โหไม้แรกยังไม่มานะ บอกว่าต้องลุ้นกันต่อไปนะแบบนี้บอกเลยว่าคงต้องใช้เวลากันหน่อยเว้ยเกมนี้ โอ้โหแล้ววันนี้จะเป็นยังไงเราต้องต้องมาลุ้นกันนะ ขอลูกกอล์ฟเสวาลูกหน่อยเนี่ยหวดมาก๊อฟมาโอ้โหเป็นเคมาแทนแล้วแต่บอกว่าดอกนี้คูณสี่สวยอยู่แล้วสิบมาต่อดอกนี้แล้ววายมาด้วยแล้วหวดไปอีกหนึ่งทีบอกเลยว่าเป็นตัวผู้หญิงหรือเปล่าในดอกนี้ โอ้โหแต่เป็นมาเพียงแค่สิบเท่านั้น
진짜 행운이에요.
เคมาต่อสวย
완 전 멋져 요.
ลูกกอล์ฟอะโอ้โหลูกกอล์ฟไม่ตกช่องสามนะเสียดายจริงๆตรงนี้ เจมาสวยโอ้โหโอ้โห scatter สามตัวแล้วตอนนี้เราเริ่มกลับมาใช้ step การดักของเรากันอีกเหมือนเดิมแล้วบอกว่าหลังจากที่ห่างหายกันไปช่วงเวลาหนึ่งสวย สวยถุงมือลั่นไปอีกหนึ่งทีสวยดิแบบนี้โดนแบบนี้มีโดนนะ บอกเลยว่าดอกนี้มีหวดอีกหนึ่งครั้งแล้วดอกนี้ไปตกที่ตัวไหนแล้วไปตกที่ตัวคิวแล้วลั่นหน้ากระดานไปดอกนี้คูณสิบสามสิบสองเออแล้วไม่จบเพียงเท่านั้นยังแถมเข้า free spin ของเราไปอีกแล้วก่อนที่จะเข้า free spin รับไปก่อนที่รางวัลก้อนโตที่ห้าสิบสอง
와,
แล้วไปลุยกันต่อสำหรับการเข้าฟรี bet สองนะรู้งี้น่าจะกด bet หนักกว่านี้
시작해요.
โอ้โหบอกว่าก๊อปนี่แถมว่าเป็นเกมหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเข้าฟรีก็แถมติดติดยากเหมือนกันนะจริงๆแอบยากเหมือนกันสำหรับการเข้าฟรีเกมนี้สวยแล้วเจมาดอกนี้แล้วเปลี่ยนเป็นตัวอะไรอุ้ยแล้วมีวายด้วยดิวาแล้วมีวายด้วยแล้วดอกนี้ไปเอเต็มช่องไปสวยหวดไปต่อก็มา
진짜 행운이에요.
โอ้โหถ้ามีหมวกตกช่องสามนะเจมาต่อดอกนี้คูณแปด
완 전 멋있어요.
เออก็มาต่อ
행운이에요.
ขอเคสวยแล้วเคมาจริงๆด้วย
완 전 멋있어 요.
แล้วโดนหวดไปดอกนี้อีกทีนึงตัวอะไรเจหุ้ยแล้วตัวใหญ่มาดอกนี้ไปคูณสิบสาม
완전 멋져요.
ดอกเมื่อกี้สองร้อยกว่านะ สวยเค
진짜 행운이에요.
ยี่สิบ Q มาต่อ
완 전 멋있 어요.
แล้วดอกนี้ไม้นี่มีหวด ขอลูกกอล์ฟเถอะวะดอกเนี้ยไม่กระสิบโอ้โหแต่เป็นหมวกที่ตกมาแทน โอ้ยอุ้ย แต่ดอกนี้รางวัล super mega ว่ะ สองพันหกสิบเก้า เฮ้ยไม่ได้มาเล่นๆนะสำหรับการเข้า free spin รอบนี้บอกเลยว่าเป็นรางวัลที่มันจ่ายนี่เดือดเหมือนกันจริง สวยคูณยี่สิบก็ให้แล้วด้วย หวดไปดอกนี้เป็นตัวอะไรแล้วเป็นตัว K มาดอกนี้เราคูณยี่สิบสี่
행운이에요.
โดนไปดอกนี้ แปดสิบแปดจุดแปดศูนย์ รางวัลก้อนโตอีกหนึ่งรอบเว้ย เหลือตั้งสามหมุนนะมีโอกาสที่เราได้ลุ้นกันมากกว่านี้ต่ออีก สวย อุ้ย
와, 대 박.
คูณยี่สิบสี่สวย Q มาต่อดอกนี้สิบมาต่อ
완 전 멋 있어요.
ขอตัวใจหนักๆขอตัวใจเดือดๆ ตัวอะไรโอ้โหแต่เป็นตัว Q แต่คูณสามสิบไม่ใช่น้อย
행운이 에요.
แล้วดอกนี้มันลั่นไปโดนที่รางวัล super mega กันอีกแล้วนะ เกือบสองร้อยอ่ะโดนรางวัล mega ดอกนี้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สวย Q ก่อนจบเกม
대박.
โอ้โหแล้วก่อนจบเกมไปได้อีกสี่สิบแปดนะ แต่ย้ำอีกหนึ่งครั้งว่านี่เพียงแค่ bet สองเท่านั้นแต่ดูรางวัลรวมของเรานี่ไม่ใช่น้อยกันเลยนะไปจบสำหรับการเข้า free spin ในรอบนี้ที่สิบหมุนกับเงินรางวัลรวมห้าร้อยแปดสิบเก้า มันมาจริงๆนะสำหรับเกมนี้ โอ้โหขอขยับ bet ขึ้นมาที่ bet สิบแล้วกันนะ อุ้ย
화이팅!
Q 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 โอ้โหแต่เป็น K มา
잘했어요.
Q เออ ลั่นไปอีกดอกนี้เก้าสิบ วิจ่ายนอกก็เดือดเหมือนกันนะไม่ใช่เพียงแค่ตอนที่เข้า free spin แต่ก็เหมาะอยู่แหละตอนนี้เรากดมาที่ bet สิบ bet สิบที่ถือว่าเป็น bet ยอดฮิตยอดนิยมกันเลยนะพี่นะ ส่วนใหญ่เกมใหญ่ๆที่แตกก็ส่วนใหญ่จะแตก bet นี้แหละ สวยหมวก ดอกนี้ไม่ได้ลุ้นดอกนี้ไม่ได้ลุ้น เค เอ ก๊อปได้หมดเลย แล้วเป็นก๊อปมาแทนแล้วตัวใหญ่สูงสุดด้วยสวย K มาต่อ ไหลไป ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ นานๆมาเล่นทีนะให้กันหน่อย โอ้โหหนึ่งร้อยของเราในวันนี้ไม่ได้มาขี้ๆนะ
화이팅!
สวยสิบมา โอ้โหนึกว่าจะมีตัวจ่ายต่ออีก แต่ไม่ต่อเว้ย เออ
대단해요.
มันต้องงี้ดิวะ
대박! 시작해요.
เข้าฟรีรอบที่สองของวันนี้เอา สลับเกมก๊อป
화이팅!
ตัวผู้หญิงมาเว้ยตัวผู้หญิงมา จ่ายหนักหน่อยโอ้โหแต่เป็นคิวมาแทน ดอกนี้เก็บตัวคูณไปก่อนสวย
멋있어요.
เก็บตัวคูณไปก่อน คิวมาเอโอ้ยเคมาดอกนี้ แล้วหวดมายังไง เปี้ยงเข้าไปโอ้โหเป็นคิว
완전 멋져요.
นึกว่าจะตัวจ่ายดีกว่านี้ซะอีก เจมา สวยลั่นต่ออุ้ยแล้วดอกนี้มาเปลี่ยนไปยับยับ เปลี่ยนเต็มหน้ากระดานนะแล้วเป็นตัวจ่ายอะไรเป็นตัวจ่ายคิวด้วยสวยดิ
완전 멋져요.
ดอกนี้ดอกเดียวห้าร้อยสิบหก
멋있어요.
ขอสิบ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 ดอกนี้ขอสิบสวยสิบมาคูณยี่สิบเอ็ดสองพันหกร้อยแปดสิบแปด
진짜 행운이에요.
แล้วขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าวันนี้เราพกมาเป็นแค่หนึ่งร้อยเท่านั้น แล้วมันหวดมาดอกนี้โฮมรันเลย สวยดิ โอ้โหรางวัล super mega สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ให้มันได้แบบนี้ทุกไม้ได้ไหมนะแบบนี้ บอกเลยว่าจะเป็นเกมประจำเลยของช่องเรา เล่นแต่เกมนี้นะแม่ง สวยคูณยี่สิบสี่เก็บคูณไปต่อ
너무 운이 좋아요.
อุ้ย ขอตัวเปลี่ยนสวยๆ A มา K ก็ได้แต่เป็น J มาแทน
진짜 행운이에요.
A อุ้ย ลั่นหนึ่งที
너무 운이 좋아요.
ก่อนจบเกมเหลืออีกหนึ่งไม้ โอ้โหแต่เป็นสิบ แต่ไม่เป็นไรนะดอกนี้ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันที่รางวัลเมกา สี่ร้อยสี่สิบตีกลมๆไป แล้วไม้ท้ายยังไง โอ้ใครนะไม่รู้นะแล้วมาสรุปผลกันดีกว่าสลับสิบหมุนของเราในวันนี้ไปจบกันที่เงินรางวัลรวม สี่พันสามสิบหก นะ ย้ำว่าพี่แค่ bet สิบนะ bet นี้ที่เรากดเล่น เข้าฟรีรอบเดียว โอเคนะไม่รู้นะรอบที่ขออนุญาตไปออกก่อนเดี๋ยวไม่แน่เรามาต่อในก๊อกสองเรามาต่อใน อี พี สองแล้วกันนะโอ้โหมันเดือดจริงๆเว้ยสำหรับซุปเปอร์กอปไดรฟ์ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพียงแค่เงินรางวัลรวม สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า และใครที่อยากจะตามมาดูใต้คอมเมนต์ที่ทำการปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะไม่รู้นะ